สวัสดีจ้า ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ พามากินข้าวผัดเนาะจ้า สายแล้วมื้อนี้จ้า มื้อนี้นะคะ สายแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็กินข้าวผัดกับมาอบตับไก่ อบตับไก่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ละที่เหลือ แต่ว่าก็เสียดายเนาะจ้า อบเอามากินก่อนนะจ้า มากินข้าวผัดไปนำนะคะ ข้าวผัดก็เหลือตั้งแต่เมื่อคืนนี่ล่ะจ้า ที่ไปร้านอาหารมานะจ้า เอามาอุ่นแล้วเรียบร้อย กินกับตับไก่เนาะจ้า มาเด้อพี่น้องท่านใดที่บ่ทันได้กินข้าว มากินนำกันจ้า มื้อนี้ก็สายแล้วเนาะจ้า แดดดีแฮง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วแล้วก็มากินข้าวกินน้ำให้มันเรียบร้อย ก็สิไปเฮ็ดเวียกอีกก่อนพี่น้องจ้า ทำคลิปส่งพี่มาร์ค AI ก่อนจ้า กินตับไก่ก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้า สองไม้จ้า สองไม้เหลือมื้อวานนี่ล่ะ กินไปสาว แซ่บๆ โลด กินแล้วก็สิไปทาครีมซะก่อนพี่น้องจ้า ไปทาครีมบำรุงผิวหน้าต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เพราะแดดมันแฮง จักสิไปไสมาไสเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็นก็ได้จ้า อยู่แต่ในบ้านในเฮือนนี่ล่ะ เพราะว่าแดดมันแฮง คันสิไปธุระทางนอกกะบ่ค่อยขี่มอไซค์ออกไป กะส่วนมากก็ไปกับพ่อใหญ่นะคะ ไปกับพ่อใหญ่ อันนี้ก็เอากิ๊บมันหนีบผมก่อนพี่น้อง เห็นกิ๊บแล้วก็ได้ ทำคอนเทนต์แต่ละเทื่อก็ต้องมีองค์ประกอบเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่คือเก่าเด้ ตับก็เด้ นั่งกินไป แซ่บไป ว่าสิไปทางนอก บ่ทันได้ไปมื้อนี้ก็ได้ ว่าสิไปธุระธุรังก็ได้ นั่งกินข้าวซะก่อน ไปทางนอก ว่าสิไปหาซื้อของเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทีนี้เฮาก็มาทาครีมกันเนาะจ้ะเนาะ ทาครีมบำรุงผิวหน้ากันก่อนพี่น้องจ้า ยามมื้อเช้าคือเก่าคือเดิมเฮานั่นล่ะ คันสิบ่ทาก็บ่ได้พี่น้อง แดดมันแฮงเนาะจ้ะเนาะ บำรุงเพื่อสุขภาพใบหน้าของเฮา ถึงว่าสิเป็นฝ้า ถ้าเฮาบำรุงแล้วมันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเด้พี่น้องจ้า หน้าแห้งอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮามาบำรุงก็โอเคอยู่เด้ ก่อนออกจากแดดเนาะจ้า ก่อนออกแดด ก่อนไปธุระ ความสวยความงามของแม่ย่าแม่ญิงนี่ก็ขาดบ่ได้เนาะจ้า แต่ละมื้อละเว็นก็ นี่ทาครีมบำรุงไปก่อนเนาะจ้า ทาหนาๆ แฮ่งดีจ้า เพราะว่าหน้าเป็นฝ้าเนาะจ้า สำหรับกรณีสาวเดือนเนาะจ้า ทาไปทาไปก็รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะจ้า จากที่ว่าหน้าเป็นฝ้าหน้าแห้งๆ ก็เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นจักหน่อย แต่ก็ว่าบ่ทันได้ขาวเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นครีมบำรุงเนาะจ้า ทาไปเรื่อยๆ บำรุงไปก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวค่อยไปซื้อครีมทาฝ้ามาทาเนาะจ้า ทาแบบเน้นๆ จักหน่อยแหน่ หลายๆ นะจ๊ะ ครีมบำรุงบ่เป็นหยัง นี่เรียบร้อยแล้ว เสียทาครีมกันแดดเนาะจ้า ทีนี้ครีมบำรุงก็สิมาทากันแดดอีกเทื่อนึง นี่นะคะ เอาลงไปเลยจ้า หนาๆ แฮ่งดีจ้า นี่นะคะ ทาแบบหนาๆ แฮ่งดีจ้า อย่าลืมเน้นจมูกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ จมูกนี่เน้นหลายๆ แหน่ เพราะว่าสาวเดือนนี่มักสิเป็นหม่องอันจมูกหรือว่าฮูดังเฮาเนาะจ้ะเนาะ หม่องดั้งเฮานี่นะพี่น้องจ้า <laughs> หม่องดั้งเฮานี่ล่ะ เป็นฝ้าขึ้นมาเลยล่ะ หม่องดั้งเฮานี่ กับโหนกแก้มกับหน้าผากนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องจ้า นี่ลูบไปเรื่อยๆ นวดไปนำก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อยแล้วก็สิมาทาแป้งเด้ ทาแป้งหนาๆ จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าเวลาเฮาออกแดดมันก็สิซ่อยได้อยู่ บ่หลายก็น้อยเนาะจ้า นี่ทาแล้วเรียบร้อย นี่ เรียบร้อยแล้วเด้ เรียบร้อยแล้วก็สิมาเขียนคิ้วซะละ บาดทีนี้ก็ได้ กรณีสุดท้ายเนาะจ้า ขาดบ่ได้ก็แม่นเขียนคิ้วเฮา คิ้วนี่ก็เฮาก็กันไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเฮาเขียนมันก็สิเขียนง่ายเด้พี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเอาโก่งเอาแบบใดเฮาจัดไปเลยเนาะจ้า คิ้วของเฮา เขียนแล้วข้างหนึ่งมาข้างหนึ่งจ้า นะคะ นี่ๆๆ เอาโก่งๆ สาวเดือนนี่มักโก่งๆ เด้อจ้า นี่นะคะ เรียบร้อยพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้า โอ้ย แป้งติดเสื้อพี่น้อง แป้งติดเสื้อปัดออกแหน่จักหน่อย ปัดแป้งออกจ้า เรียบร้อย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า